ถามคนโดนกระทำหรือว่าคนกระทำครับ
เอาเริ่มเริ่มจากคนถูกกระทำก่อนแล้วกันครับ
ก็เอาจริงๆขนลุกนะเพราะทุกจุดที่พี่คริสได้สัมผัสผมเนี่ยมันคือจุดที่ผมบ้าจี้ก็แต่จริงๆเมื่อกี้ชอบนะถ้าในมุมมองบุคคลที่ดูเฮ้ยเพลิน
ก็เขินนะแต่ว่าก็เคยเห็นในหนังเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเออก็เราก็เชื่อใจพี่โจ้ไงว่าเขาจะทำออกมาให้มันแบบ erotic แบบเท่ๆอะ <laughs> ว่ามันเป็นภาพในจินตนาการแล้วมันก็มันก็เป็นหนังตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขินอะ
ฉากที่แบบรู้สึกว่าตลกต้องลั่นครับ
ไม่มีต้องกั้นขำมีแต่พยายามห้ามขำอะไม่รู้ว่าบอกไม่รู้อะ
แต่ผมว่ากั้นขำทุกซีนแหละ แต่ผมไม่ค่อยไหว
เรื่องนี้ทั้งเรื่องก็คือลายใหญ่มาก
ใช่
ทุกคนลายใหญ่มาก
Mama Gogo นะครับฝากด้วยเป็นเรื่องแรกของผมจริงๆที่เป็นแบบ comedy แบบสุดๆที่แบบเล่นเองแล้วไม่กล้าดูมอนิเตอร์เพราะกลัวว่าจะขำตัวเองแล้วเล่นต่อไม่ได้
คริสไม่เคยดูมอนิเตอร์เลยเพราะว่าสิ่งที่ทำไปก็คือทำลายทุกอย่างที่ทำมาทั้งชีวิตแบบมันแบบว่าคือตอนแรกอ่ะคิดว่าเป็น romantic comedy แต่พอมาคิวแรกอ่ะเอ๊ะไม่มีโรแมนติกเลยอ่ะมีแต่ comedy ล้วนๆเลย
ใช่
เออก็คือสนุกมากค่ะมันแบบว่าผ่อนคลายยังไงก็ฝากเอ่อทุกๆคนในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคู่เราด้วยนะคะ
ครับ
เหมือนเมื่อกี้มันแบบเอาเอาไงวะแต่ถ้ามึงพุ่งมา
เอาเอาสิครับ
พุ่งมาก่อนเลย
เอาสิครับเจ๊
เออให้มัน
ได้ครับเจ๊โอเค
เออถ้าพอดีปุ๊บทุกคนจะได้แบบ
เอาครับเอาครับ
เธอมองเข้ามาท่าทีที่เตรียมจะพูดจาเหมือนดูเธอเขินเขินเขิน
ก็นี่ก็คือที่สุดของกูแล้วอ่ะกูจะเอาปะล่ะ
ว่า คิดไปเองหรือเปล่า
ส่วนยุทธมึงล่าเริงเกินเหตุมาก
ยอมไม่พูดไม่กล่าวเลยเกรงว่าเธอรอนานเอาเป็นว่าบอกเลยได้ปะไม่รอเธอจน
เออมันดึงอย่างเงี้ย
เป็นบางที
แล้วสิ่งที่เราคุยกันอยู่เขาถ่ายไปหมดเลยเรากำลังนั่งจิ้มก้ามอยู่เลยเฮ้ย
คิดไม่ออกด้วย
ก็เพิ่งรู้นะว่าเพื่อนกูเป็นอย่างนี้
แค่ลงแล้วก็เตะ
คือลงไปก่อนถูกปะ
ใช่อยู่ไงก็ได้แล้วก็เตะใช่แค่นั้นแหละนะฮะแล้วก็ dry ถูกต้องถูกต้อง มันไม่ dry ลงไปใช่ใช่อ่ะฮะดีขึ้นเป็น
ไม่ใช่ครับ
มันยากมันยาก เออดีขึ้น better ใช่
อ๋อ ไม่ต้องทำเป็นทุกอย่างเลยเนาะ
เออไม่ต้อง
ไม่ไหว
ยกยก
เหงาครับไม่มีคนคุยด้วย
เต้นได้ยังเต้นยัง
เต้นไม่เป็น
จริงเหรอใช่เปล่าโชว์สเต็ปสักหนึ่ง
ไปดูในเรื่องเถอะเหนื่อย หมดแรงกันตอนนี้ ทุกคนทิ้งผมกับพี่นัทไปแล้วอ่ะเหลือหนึ่งซีน
ซีนเนี่ยทุกคนไป
ใช่แต่ผมจะถ่ายก่อนพี่นัทจะเป็นคนปิดคิวนะนะ
ทิ้งพี่ไปด้วยคน
ดังนั้นมึงต้องงั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ป๊อตเราผมเดินผมเสร็จนะครับ
เสร็จแล้วก็ไม่ได้กลับนะ
เพราะผมจอดขวางรถมันอยู่ครับรถผมเลื่อนไม่ได้ด้วยครับเราอยู่ด้วยกันนะบ๊ายบายบายไปด้วยกันเถอะ สอง สามสี่สองสองหนึ่งสอง
ยกยก
ยังเก๋อยู่ยังเก๋อยู่
เธอเดินเข้ามาท่าทีไม่เคย ไม่รู้เธอคิดคิดคิดอะไรอยู่ เธอมองเข้ามาท่าทีที่เตรียมจะพูดจาเหมือนดู